สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เขียวน้อยนะครับ เป็นฝันเพื่อนบ้านเนาะนะครับ ตามต่อเลยนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วพี่น้องนะครับได้ตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่เขียวครับ
จ้าสวัสดีจ้า โอ้
เอานะ <laughs> แม่เขียวว่าอัน แก่มือไหม
นั่นล่ะ แล้ว นั่นล่ะก็ฝันอั่นมื้อคืนนี่เนาะ
เออ
แม่ก็มาออกมา จุดธูป ไหว้แม่ธรณีไหว้อิหยังนั่นล่ะขอเพิ่นล่ะว่า ให้ลูกฝัน ดีแหน่เด้อว่าซั้น บัดนี้อั่น ก็เลยฝัน เออแม่นแม่นบัดนี้เลยไปเลยฝันอั่นว่าพ่อใหญ่เอ็ดนั่นล่ะ ยกแรกเดะนี่
เออเออ
เออ อั่นฝันแรกฝันแรกแล้วรู้เมีย สองสองเที่ยนำกันคืนมื้อคืนนี่
อืม
บัดฝันว่าพ่อใหญ่เอ็ด เพิ่นพาไปเอาหยังบุไปไปแก่ พวกปูนพวกอิหยังแหมว่ามาเฮ็ดเรือนให้มันแล้วแก่ปูนแก่สีนั่นแหม
อืม
นั่นล่ะ ไปซื้อปูนซื้อสี บัดนี้อั่น ขี่เลยขี่รถเพิ่นไป ขี่รถเพิ่นไปเพิ่นเลยว่า เอาละเอาอั่นหลายบ่ป้าว่าซั้น ก็เลยว่าก็เอาไปจนมันพอพู้นล่ะว่าซั้นก็เลยเอาปูนมา ปูนมาหกลูก สีสองถัง แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นนั่นสองสองเจ็ด เอาทะเบียนรถเพิ่นดีกว่าเพราะว่าได้ขี่เทิงไปเทิงกลับ
อืม อืม
อือ
จำได้น้อยๆเนาะ
แม่น โอ๊ยสองสองเจ็ดที่เขาถือกันหว่างอันเด้หว่างเขามา
อืม
ที่แมวขึ้นไป
โอ้
อั่น
ไปดาวเนาะ
แม่นแมวขึ้นไปตบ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 อั่น
ไปทะเบียน
แม่น <laughs> เออแมวขึ้นไปตบนั่นล่ะจั่งใดไปฝันเห็นน้องเขย
ได้เป็นแสนเลยเนาะวันนั้นเนาะ
บัดนี้ก็เลยนอนเสียบลง ก็เลยรู้เมียตอนนั้นอยู่ประมาณจักเที่ยงคืนกว่ากว่านี่ล่ะ ก็เลยนอนนอนอยู่บัดนี้หลับสนิทเลยก็เลยฝันเห็นหมู่เก่าซุมที่ตายตายตายไปแล้ว ตายไปแล้วหลายหลายหั้นแหมพระไวยพจน์บักทองขัน
อืม
อือแล้วก็หมู่เฒ่าแป้จั่งซี้แหมนั่นล่ะ หลายคนเลยเดะคนที่ตายหมู่ที่ตายไปแล้ว
อืม
เลยว่าโอ๊ยเฮ้ยเราอยาก อยากย้อนเวลาได้เนาะอยากกลับไปเป็นคือเก่าเนาะไปเป็นเด็กน้อยคือเก่าว่าซั้น
อืม
จั่ง จั่งใดก็ให้มันเป็นคือเก่าเบิดซุอย่างแหมเขาว่าจั่งซี้
อืม เออ
นั่นล่ะ
มันมันจะว่าสองสองเก่าจ้ะ
หมู่เก่าเก่าหมู่ผีหมู่หยังที่ตายไปแล้วหั้นนะนั่นล่ะ ว่าโอ๊ยเราอยากให้มันเป็นย้อนกลับไปเป็นคือเก่าเนาะเฮ้ยว่าซั้น ให้มันเป็นคือเก่าเบิดซุอย่างเลยว่าซั้นเขาว่า
อืม
แต่ว่าบัดนี้ ทะเบียนรถน้องสาวนี่มัก มักคักอยู่
อืม
เทิงตัว ตัวที่เก่าก็มัก ตัวที่ว่า อั่น สองสองเก้าตัวเก่า เพราะว่ามันหมู่เก่าเก่า
อืม อืม
หมู่เก่าแล้วก็ เอื้อยก็ว่า อั่น
เออ
มีหมู่บ่ทันตายก็มี
อืม
สอง อือ
เอาเนาะในความฝันนี่แม่เขียวน้อยนี่ไปกับน้องเขยเนาะ
แม่น ไปกับน้องเขย
เอารถ
ทะเบียนปุ๊บ
รถกระบะเล่าเนี่ย
รถกระบะเพิ่น
ไปซื้อปูนซื้อหยังเด้
จ้า ไปซื้อปูนซื้อสีมาทาเรือน
อืมถ้าเฮียน
เพิ่นว่ามาทาเรือนให้มันแล้วซะป้าเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะ
ก็เลยอั่นไปแล้วก็ซื้อมา
ไปแล้วก็ซื้อมา
มาเอาเฮียนเพิ่นบ่
มาฮอดเรือนมาขนลงเรือนเพิ่นเลยแหล้ว
อืม
ขนลงสองศูนย์เก้า
อืม
นั่นล่ะ
เลขเก่าอันนี้บ้านเลขที่ยัง
บ้านเลขที่เรือน
อืมที่บ้านนาเอ็ดเนี่ย
น้าเอ็ด เออ
มา
สังเกตแล้วมันเกี่ยวกับเฮียนกับรถเนาะ
นั่นล่ะ แม่น เกี่ยวกับเรือนกับทะเบียนรถเพิ่น
อืมฝันแรกเลยอันนี้ฝันแรกตัวฝันว่าฝันฝันช่วงรอบแรก
แม่น
พอตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยมาหลับ
ฝัน เออ ฝันแป๊บเดียวแล้วก็หู หูเมีย
อืม
ฝันนอนหลับก็โดนเติบแล้วก็มาฝันหน่อยหนึ่ง
อืมเห็นหมู่เนาะ
หน่อยแม่น แล้วก็มา
หมู่เก่า
นอนลงอีกโดนอยู่เดะ นอน อั่น เปิด อั่น สวดฟังพู้นล่ะ ก็
ๆอืม
โดนก็เคลิ้มหลับไปเลย บัดนี้เคลิ้มหลับไปก็เลยฝันเห็นหมู่เก่าเก่าที่เขาเจ้าเสียชีวิตไปแล้วนะ
อืม
นั่นล่ะ
อันนี้ปลดได้ลูกยายสุนา
บ่ไวยไวยพจน์
เอาบ่แม่นปลดนั่น
เอา
บ้านน้อยเลาะล้อ
ครับ
แหม
เอาเลยลองมาฟังในความอธิษฐานเจ้าอธิษฐานเลยก่อนเจ้าสิ
พระ อธิ
ก่อนเจ้าสิขอตัวนี้
อธิษฐานว่าจั่งซี้ ออกมาจุดธูปหนึ่งดอกเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปจุดธูปสองดอกในเรือนแส่งเจ้าของน่ะนะ
อืม
มันสิมีจุดให้จุดธูปสองดอกแส่งเจ้าของยิ่งดึกยิ่งดีนะ
อืมก็ว่าจ้ะ
แล้วก็จุดช่วงประมาณสี่ทุ่ม จุดแล้วก็เข้านอน นั่นล่ะ ก็เลยอธิษฐานว่า สาธุเด้อแม่ธรณีเอ้ย อั่น คันลูกสิได้ตัวเก่านี่ก็บ่ต้องให้ลูกฝันได้ตัวเลขว่าจั่งซี้ คันบ่แม่นตัวเก่าก็ให้ฝันได้ตัวเลขว่าจั่งซี้
อืม
นั่นล่ะ
มันก็มาอธิษฐานเนาะ
แม่นความอธิษฐานน่ะ มันก็เลยบ่ได้เป็นตัวเลข แต่ว่าอันนี้คือเราเอาทะเบียนรถเพิ่นที่ว่าเราขี่ไปซื้อของแก่ของมาลง แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ที่เราเอาของมาลง
อืม
เลขตัวเก่ามันเพิ่นเป็นสองสองเก้าเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
มันก็มันก็เลยจะเป็นสามตัวเลขเนาะ
จ้า มันเลยสิเป็นสะ เลขสามคู่
อืมเพราะว่าข่อยโอ้เรื่องข่อยอธิษฐานเขาว่าขอไหมอะขออันเป็นตัวง่ายๆเลยมันง่ายกว่าเด้
<chuckles>
ในความคิดไม่เขียวกันดีคือแบบนั้นเนาะมันแต่ว่าจริงๆว่าให้เฮาขอเนี่ยขอเป็นแบบ
แม่น
พอ
ย้าน
ขอใหม่ไปเลยให้ตัวใหม่เลย
ย้านเพิ่นให้มาตีมาหยังนะก็เลยว่าไปจั่งซี้
โอ้
พอสองตัวคือมันเนาะ
อืมขอเป็นโตขอเป็นนั่น
อันที่ว่าหก สองหกกัน
เออ
โอ้
ลักษณะก็ดีเด้เนาะ
มันก็ได้สองตัวอีหลีนะมันออกเออ
เออเอาสองตัวดีกว่าเลยเนาะ
เออสองตัวมันได้ง่ายเนาะ
อืม
พอสองก็ยังได้สองคือว่าก็ดีแต่ยังว่า
นั่นแหล้ว นั่นแหล้ว
มันจังบ่อัน
เพิ่น เพิ่นก็ยังยู้ใส่ให้ได้สามได้นั่นอยู่เนาะ
อืม
สามก็เออ
ขอสองตัว
แม่นอยู่
สามเฮาก็ต้องเอาความฝันมาเกี่ยวของมาตีใส่
เอาความฝันมาใส่อีกตัวหนึ่งติ
อืม
อืมอันนี้เพิ่นเพิ่นอธิษฐาน
อืม
สังเกตไหมเกี่ยวอธิษฐานแล้วเนี่ย
เขาเจ้ายังบ่ได้ลงทุนหลายเนาะมันมันอีกเนี่ย
นั่นแหล้ว อืม จั่งว่าโอ๊ยขนาดว่าฝันว่า
ตัวตัด
อืม
พาหมู่ หมู่มาเอิ้นเอาไปสอนฮวก ก็ได้ฮวกตั้งหลายหนึ่งเนาะ
ฮวก
ฮวกกบแหม
ฮวกฮวก
ฮวกก็ห้ากบหกกบ
ฮวกเป็นห้ากบเป็นเก้า
<laughs> ฮวกกบ
เนาะ
เออ ฮวกกบตรงตรงเลย
มันมันไปเข้าอันตีเอาเนาะ
แม่นไปเข้าอั่นตี
ยังว่าเลขออกแล้วแม่ฮวกกบฮวกห้ากบเก้าคิดว่า
บัดนี้ อั่น บ่ อั่น ตอน อั่น บอก อั่น เอฟซี ว่าผู้ใดมักเลขสี่ตัวก็เอาเจ็ดใส่ ไอ้ดาวเลยมัน ไอ้ดาวน้องสาวนั่นเลยเอาเจ็ดสองสองเก้ามันผั้นเจ็ดอยู่หน้าเก้าอยู่ท้ายบัดนี้
อืม ก็เลยบ่ได้เนาะ
แม่นก็เลยบ่
เอาเป็นว่าตัวเลขเด้อนะครับ คือเพิ่นอธิษฐานล่ะแต่ว่าในความฝันเนี่ยขี่รถไปกับน้องเคยทะเบียนรถสองสองเจ็ดนะครับไปซื้อของมาเฮ็ดเฮียนเฮียนน่ะคือบ้านของนายเอ็ดนั่นแหละนะครับ
จ้าบ้านของเพิ่น
ก็คือเลขรถสองสองเจ็ดเลขบ้านเพิ่นน่ะคือสองศูนย์เก้านะครับเดี๋ยวขนของมาเฮ็ดเฮียนเพิ่นนะครับส่วนเลขที่ไม่เขียวคือว่าตัวเก่าเนี่ยคือสองสองเก้าเนาะ
จ้า ที่อธิษฐานไว้
ครับผมอืมก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องอยากให้ตัดบ่หรือสิตัดเอาเออมันก็ตัดบ่ยากว่าได้ตัดให้เนาะได้ตัดให้เด้อนะครับถ้าได้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวนี้โชว์ก่อนได้เทื่อนึงเนาะแต่สิเขียนให้เอาเขียนโหลด
<laughs> มันต้อง แม่น
เขาเจ้าตัดเองก็สิบ่เป็นอยู่บ่ตัดเสีย
บ่ตัด
บ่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 จะมาหาคืดเศร้า
แต่ใจ สิบ่เต็มอีหลีติ
เดี๋ยวกระซัง
นั่นล่ะ
บ่มีหม้องใส่บ่
เดี๋ยวกระซัง
เต็มก็ใส่
เพราะว่า
คันบ่ตัดให้เดี๋ยวก็สิว่า
ลองหลายเที่ยแล้วบ่ได้จักเที่ยเอฟ
อันนี้
ซี
ก็สิให้แต่ตัดให้ยังสิซื้อเป็น
อืม เอาอีหลีล่ะเจ้าบ่ทันเสียเลยติเด้อนะ
สองศูนย์สองสองให้ตัดให้ยังสิได้
หมดแล้ว
สองศูนย์
อืม
มีแต่ มีแต่สามตัวหลังล่ะบ่ทันได้ลง
สอง
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเรียง
สองเจ็ด
เรียงข้างหลัง
สองเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้า
แต่ว่ามันก็บ่มีเก้าเก้าเดะล่ะเนาะ
อืม
สองศูนย์ อันใดอีกบ่หมดแล้ว
มันทำนี่แหละ
แม่น ซื้อ
เอา
เลข เลขหมอรวยเขียนเรียงงามเดะ คันแม่นเรียง
ผู้ใด
เรียงลายตรงจั่งซี้ก็ได้เนี่ย
อืม ผู้ใด ตัดได้หลายก็มาเลยก็ตัดเอาเด้อนะครับอืม หมอเลยก็อนุญาตต้องตัดเด้นะครับเพราะตัดบ่ได้เพราะว่าพี่น้อง
เอฟ ซี ก็ซื้อติอันบ่ตัดให้ก็บ่ได้
ซื้อนะครับอืม
ตัดจั่งใดก็ซื้อกันนำติว่า
แม่นนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นยากเพิ่นสิแคปแล้วเพิ่นก็ซื้อเลยเพิ่นสิบ่ เห็นภาพรวมนะแล้วเพิ่นก็สิพากันบ่ซื้อไปนะ นะครับอันนี้ตัดให้ครบสุโตหรือเฮาสิไปซื้อ เจ็ดเก้าเก้าก็ได้นะให้ <laughs> เรียงลงมาเนี่ย ให้สามารถได้คือกันได้นะครับ
ตัดให้หมดแล้วเด้อนะ
อืมว่าเอาไรตังลงมานะ
อือเรียงลายตั้งแหม
ไล่ตังลงมาอีกติ
เออ นะครับพิจารณาเอาเด้อนะครับอันนี้ตัดไรตามไรนอนตามความฝันแต่ละอันเด้อ
เพราะว่ามัน มัน มันฝันนั่น มาขอเพิ่นมาจั่งซี้ มันก็เลย
อืม
อธิษฐานจั่งซี้มื้อคืนนี้ อธิษฐานเทิงออกมาจุดธูปดอกหนึ่งขอให้ เปิดดวงให้ อั่น เชิญ อั่น เจ้าที่เจ้าทางเชิญ ผีอิหยังนั่นแหม
อืมครับ
บัดนี้ก็เลยเข้าไปจุดธูปสองดอกในเรือนแส่งเจ้าของบัดนี้ แส่งให้ดวงเปิด โชคเปิด บารมีเปิดเดะ บ่แม่นแส่งให้เจ้าของตายเดะ
เด้ <laughs> อ่าตามนั้น
<laughs>
เสียให้
เนาะ
บ่แม่นแส่งแบบนั้น
เจ้าของตาย
อืมอืม
ถ้าสิเสียให้เจ้าของตาย
นั่นล่ะ
เอานะครับก็ถือว่าเลขงามไม่ดอกมันซื้อง่ายดอกเป็นสองสองเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
อือ ค่ะ
สองสองเจ็ดสองสองเก้านะครับ
มันมัน มันบ่ได้ บ่ได้กลับเนาะ
อืม
อยู่เบิด
เดี๋ยวเขาจะไปร่วมกันแล้วก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาแต่เลขบ้านที่เพิ่นซื้อของไปเฮ็ดนั่นนะคือสองศูนย์เก้านะครับ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวมื้อหลังเพิ่นอธิษฐานเอาสองตัวเข็นแขนคือเก่า
สิ เออ
สองตัวแขนๆจังนั่นเนาะ
สิขอสองตัว
เออมันตั้งง่ายมันตั้งง่าย
มันยังไงสองตัวแขนๆ
อืม
เอฟ ซี ก็สิได้
เพราะว่าเพิ่นอธิษฐานแบบนี้มันก็เลย
หลายเนาะ
มันเลยอย่างอย่างง่ายแค่น้อยอยู่ตามสังเกตเบิ่ง
ค่ะ
อธิษฐานเอาสองตัวจังง่าย
นั่นล่ะ
อ่า เอาสำหรับเขียนเราขอบคุณหลายๆเด้อนะครับพี่น้องก็
จ้า
ค่ะ
พิจารณาเด้อนะครับ
สาธุขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้แหน่เด้อ
ค่ะ
งวดนี้
ครับสา
มื้อนี้จ้า มื้อนี้